สวัสดีครับข่าวลึกปมลับกลับมาพบกับคุณผู้ชมวันนี้เรามาพูดกันเรื่องปีเถาะ 2566 ปีแห่งการเลือกตั้งเดิมพันประเทศไทยเข้าสู่ช่วงนับถอยหลังอำลาปีเก่าปีเสือ 2565 เตรียมเข้าสู่ปีใหม่ 2566 ซึ่งเป็นปีเถาะ ตามเงื่อนไขรัฐธรรมนูญจะมีการเลือกตั้งสสเกิดขึ้นแน่นอนในปีหน้า 2566 เพราะถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะขอลากยาวรัฐบาลให้นานที่สุดแต่วีซ่าอำนาจก็อยู่ได้แค่ไม่เกินวันที่ 23 มีนาคม 2566 คืออยู่ครบเทอม 4 ปีก็จะมีการเลือกตั้งในวันที่ 7 พฤษภาคม 2566 ตามกติกาที่กกต.หรือคณะกรรมการการเลือกตั้งวางไทม์ไลน์ไว้โดยหลังจากมีการประกาศพระราชกฤษฎีกาการเลือกตั้งรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก็จะอยู่ในสภาพรัฐบาลรักษาการไม่ได้มีอำนาจเต็มเหมือนรัฐบาลปกติแต่หากพลเอกประยุทธ์เห็นว่าเงื่อนไขการเมืองต่างๆพร้อมแล้วคือพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญทั้งกฎหมายพรรคการเมืองและกฎหมายเลือกตั้งสสประกาศใช้เป็นกฎหมายและกกต.ประกาศแบ่งเขตเลือกตั้ง 400 เขตทั่วประเทศออกมาอย่างเป็นทางการพลเอกประยุทธ์ประกาศยุบสภาได้ทุกวันทันทีสำหรับการแบ่งเขตเลือกตั้งซึ่งมีหลายจังหวัดจะต้องแบ่งเขตใหม่ตามกติกาเลือกตั้งที่เปลี่ยนแปลงไปจากตอนเลือกตั้งเมื่อปี 2562 การแบ่งเขตดังกล่าวคาดว่าจะออกมาในช่วงไม่เกินเดือนมกราคม 2566 หลังที่กระทรวงมหาดไทยสรุปตัวเลขจำนวนประชากรจังหวัดต่างๆทั่วประเทศประจำปี 2564 ที่จะสรุปในวันที่ 31 ธันวาคมนี้หากสองเงื่อนไขข้างต้นเดินไปตามไทม์ไลน์มันก็จะลงล็อกหมดในข้อกฎหมายที่เปิดให้มีการยุบสภาได้นำไปสู่การเลือกตั้งทันทีแต่เงื่อนไขจริงๆที่จะทำให้พลเอกประยุทธ์ตัดสินใจอยู่ครบเทอมหรือยุบสภาก็คือความพร้อมของพรรครวมไทยสร้างชาติหรือที่เรียกกันว่ารวมไทยสร้างตู่ที่บิ๊กตู่จะลงเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหากพรรครวมไทยสร้างชาติพร้อมเต็มพิกัดที่จะเข้าสู่ศึกเลือกตั้งก็จะทำให้พลเอกประยุทธ์อาจตัดสินใจยุบสภาก็ได้ยิ่งหากไปถึงปีหน้าถ้าสภายังงอนแง่นสภาล่มยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องจนประชาชนเอื่อมระอาก็อาจจะเป็นตัวเร่งให้พลเอกประยุทธ์ตัดสินใจยุบสภามากขึ้นถ้าพลเอกประยุทธ์เอาแนวนี้คาดว่านายกรัฐมนตรีอาจจะยุบสภาภายในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า อันเป็นช่วงเวลาก่อนที่จะปิดสมัยประชุมสภาในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2566 เพื่อนำไปสู่การจัดการเลือกตั้งในช่วงหลังสงกรานต์ในเดือนเมษายน ทั้งหมดจะเห็นได้ว่าปีพ.ศ. 2566 ถูกล็อกไว้ด้วยตามเงื่อนไขรัฐธรรมนูญที่ต้องมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นอย่างเลี่ยงไม่ได้ ผลของการเลือกตั้งจะเป็นเดิมพันทางการเมืองและเดิมพันประเทศไทยอย่างแท้จริงด้วยหากผลการเลือกตั้งออกมาพรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งและเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้จะเป็นการสิ้นสุดของยุค3 ป.ที่ยึดกุมอำนาจทางการเมืองมาร่วม9 ปีและเป็นการกลับมาอีกครั้งของเครือข่ายระบอบทักษิณและตระกูลชินวัตรแต่ทั้งหมดก็ยังมีปัจจัยแทรกซ้อนที่จะทำให้สมการการเมืองเปลี่ยนแปลงไปได้เช่นพรรคขั้วรัฐบาลในปัจจุบันรวมถึงพรรครวมไทยสร้างชาติหากหลังจากการเลือกตั้งรวมเสียงกันได้เกินกึ่งหนึ่งของสภาจนตั้งรัฐบาลสำเร็จก็ยังกลับมาครองอำนาจได้อีกครั้งพิจารณาจากสถานการณ์ทางการเมืองในช่วงนี้พรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคขั้วรัฐบาลที่ถือว่ามีความพร้อมมากที่สุดในเวลานี้หากภูมิใจไทยได้เสียงมาอันดับหนึ่งโดยทิ้งห่างพรรคพลังประชารัฐของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและพรรครวมไทยสร้างชาติของพลเอกประยุทธ์หลายสิบเสียงผนวกกับมีสัญญาณไฟเขียวให้เสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีก็จะทำให้บิ๊กตู่บิ๊กป้อมยอมหลีกทางให้อนุทินก็จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ทั้งนี้การเมืองไทยในปี 2566 คาดว่าจะเร่าร้อนรุนแรงตลอดทั้งปีตั้งแต่เปิดศักราชเดือนมกราคมเป็นต้นไปที่จะมีหลายปมการเมืองการเลือกตั้งให้ต้องเกาะติดอย่างต่อเนื่องเช่นการตัดสินใจของทักษิณชินวัตรว่าสุดท้ายจะให้ใครคือแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีตัวจริงของเพื่อไทยจะยอมเสี่ยงดันอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรลงลุยไฟหรือไม่ หลังจากที่กระแสโพลหลายสำนักโดยเฉพาะของนิด้าโพลล่าสุดอุ๊งอิ๊งยังยืนที่หนึ่งเสียงเชียร์ให้เป็นนายกทิ้งห่างพลเอกประยุทธ์อย่างรอยลำหรือต้องจับตาการเจรจารวมพรรคของพรรคการเมืองต่างๆเช่นพรรคสร้างอนาคตไทยของดร.สมคิดจาตุศรีพิทักษ์กับพรรคชาติพัฒนากล้าของสุวัฒน์ลิปตพัลลภจะสำเร็จหรือไม่ข่าวว่าตอนนี้ใกล้นัดถึงวันคุยรอบสุดท้ายกันแล้วจะรวมกันได้หรือไม่ก็จะปรากฏผลในเดือนมกราคมนี้สรุปแล้วการเมืองปี 2566 เป็นปีแห่งการเลือกตั้งและเป็นอีกวงรอบหนึ่งของการเมืองที่จะมีการแย่งชิงอำนาจของขั้วอำนาจกลุ่มการเมืองต่างๆจะร้อนแรงดุเดือดทั้งปี Happy New Year ข่าวลึกปมลับจะกลับมาพบผู้ชมอีกครั้งทางช่อง News One เว็บไซต์ MGR Sondhi App วันนี้ขอลาไปก่อนพบกันปีหน้า 2566 สวัสดีครับ